เมื่อ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ การประชุมครั้งแรกของบอร์ด อี วี ก็ได้ผ่านไปแล้วนะคะ ซึ่งการประชุมก็เคาะออกมาแล้วว่า อี วี สามจุดห้า ผ่านนะคะ ตัว อี วี สามจุดห้า ก็คือจะครอบคลุมระยะเวลา สี่ ปีนะคะ ตั้งแต่ปี หกเจ็ด จนถึง เจ็ดสิบ เลย อันนี้ก็เพื่อ สองจุดห้า ผ่านเสริมให้ตัวอุตสาหกรรมนะคะ ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็ผลักดันตัวแผนการ สามสิบ แอท สามสิบ นะคะ ก็คือจะให้มีการผลิตยานยนต์ไฟฟ้านะคะ เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สามสิบ เลยนะ อันนี้คือเป้าหมายของเรานะคะ สำหรับมาตรการ อี วี สามจุดห้า นะคะ ก็คือรัฐจะให้เงินอุดหนุนรถไฟฟ้านะคะ รถกระบะไฟฟ้า รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าตามประเภทของรถ แล้วก็ขนาดของแบตเตอรี่นะคะ ซึ่งกรณีรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้องราคาไม่เกิน สอง ล้านบาทนะ แล้วก็จะต้องมีขนาดแบตเตอรี่เนี่ยตั้งแต่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ไปก็จะได้รับเงินสนับสนุนนะคะ ระหว่าง ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อคัน และสำหรับขนาดแบตเตอรี่ที่ต่ำกว่า ห้าสิบ เค กิโลวัตต์นะคะ ก็จะได้รับเงินสนับสนุน สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อคันค่ะ ก็นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมของการผลิตรถ อี วี แล้วก็ผู้บริโภคที่สนใจอยากจะซื้อรถ อี วี มาใช้กันนะคะ